ครัวอิหยังวะ ไก่ทอดทั้งตัวหาดใหญ่
บอกว่าจะทำเองบอกว่าจะทำเอง
หั่นให้มันเร็วๆหน่อย เจ้า นิ้วจำเป็นปะ
จำเป็นสิจำเป็นสิ
สองสาม
ทาทาตัวมัน
อย่าโยนนะ
อย่าโยนเดี๋ยวมันจะกระเด็นมาใส่
โยนไม่โยนไม่โยน
ไม่กรอบก็ซอยบ่ได้
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ครัวอิหยังวะ ทุกคน ผ่านมาหลายปีนะเพิ่งถ่ายไปได้ สองสาม อี พี เองเพราะว่าที่บ้านไม่ค่อยสนับสนุน
ที่บ้านไม่ค่อยสนับสนุน
วันนี้เนี่ยมาทำครัวอย่างว่าได้เพราะอะไรรู้ไหมแม่ไม่อยู่บ้านเราก็เลยมาทำครัวที่นี่เดี๋ยวครัวที่คอนโดเลอะ
ครัวที่คอนโดเลอะ
เมนูที่ทำวันนี้นะอย่างที่เห็นในมือนะคะคือไก่ทอดหาดใหญ่ทั้งตัวทุกคนคือเราอยากจะทำให้โจกินโจได้รู้สึกว่าว่าที่ภรรยาในอนาคตของเรานี่ก็มีเสน่ห์ปลายจวัก
เสน่ห์ปลายจวัก
มันคือสุกหรือเปล่า ทำไมกุ้งเขาไม่กุ้งเราไม่ยืด
ไม่ได้ผ่ากุ้ง
หยอดสีผสมอาหารลงไปเพื่อให้ข้าวของเราเนี่ยเป็นสีซากุระ ถ้าเขาเอามือแล้วฉันจะเหลืออะไรอะ เมนูเนี้ยเนี่ยได้ไอเดียมาว่าวันก่อนไปเดินกับโจแล้วโจก็เห็นคนเข็นรถขายไก่ทอดหาดใหญ่อยู่แล้วโจก็ถามว่านี่อะไรทำไมดูน่ากินจังเลยนี่มันคือไก่ทอดหาดใหญ่อู้มันน่ากินแต่ทำไมน้ำมันมันดูดำจังเลยนี่มันคือน้ำมันรุ่นอนุรักษ์
รุ่นอนุรักษ์
ก็อนุรักษ์ทอดไก่เป็นหมื่นตัวไม่ทิ้งจะใช้วนไปเรื่อย
อืมงั้นก็คงกินไม่ไหวงั้นเดี๋ยวเราทำให้กินเองกับมือรู้สึกจะไม่ไหวมากกว่าเดิม
ไม่ไหวมากกว่าเดิม
เราก็เลยมีแขกรับเชิญมาตบมือให้พี่ลาเลยค่ะทุกคนเคยทำไปนี่ด้วยกันทำอะไรด้วยกันนะพี่ลา
คอหมูย่าง
พี่บัวลา
ยกขึ้นมาแล้วก็ตบ
คอหมูย่างอะทุกคนแล้ววันนี้ไก่ทอดหาดใหญ่ของเรา
จะทำไง
จะทำไง
พี่ลาทำยังไง
นึกว่ามินรู้นะเนี่ยที่ลาอยู่อุบลไม่ได้อยู่หาดใหญ่
อยู่อุบลไม่ได้อยู่หาดใหญ่
หมด ความหวังนั่งน้ำตาริน
นี่มินหวังพึ่งพี่ลานะ
ทำไงต่อ
มินขายของก่อนแล้วกัน <laughs> ในเมื่อเราไม่รู้ว่าเราจะทำไก่ยังไงเราก็เริ่มต้นของที่เราจะมากินคู่กับไก่ก่อนค่ะนั่นก็คือนี่เลยชาเขียว Shizuoka ค่ะ เขาบอกกันว่าชาเขียวนะกินคู่กับไก่ทอดแล้วมันแบบ อร่อยมากโดยเฉพาะขวดนี้นะคะเป็นชาเขียวที่ import ใบชา ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาจากเมือง Shizuoka ซึ่งเป็นเมืองหลวงแห่งใบชาค่ะทุกคนเพราะว่ามีผืนดินที่อุดมสมบูรณ์ด้วยแร่ธาตุน้ำจากหิมะที่ละลายของภูเขาฟูจิและมีภูมิอากาศที่ดีทำให้ใบชาจากเมือง Shizuoka จึงมีรสชาติอันเป็นเอกลักษณ์ค่ะทุกคน แค่เพียงอึกเดียว เราก็ได้กลิ่นหอมรันจวนใจของ First Flush นะคะ โอ้โห ราวกับนั่งอยู่ที่ญี่ปุ่นเลยค่ะทุกคน ดื่มแล้วเนี่ยรู้สึกได้ถึงความตั้งใจของชาว Shizuoka บอกเลยว่าขวดนี้ทำยากแต่หาซื้อง่ายค่ะ หาซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขา
กินหมดเลยเหรอเดี๋ยวไม่ได้กินกับไก่แล้วเว้ย
เหลืออีกตั้งสามขวดพี่ดาห่วงอะไรไก่ไม่รู้จะเสร็จหรือเปล่าเลยด้วย
เสร็จ
เอามาเราเริ่มทำไก่กันดีกว่า หมักด้วยกระเทียมยี่หร่าลูกผักชีหอมแยง
ระวังกระเด็น
ไปแล้วหนึ่ง
ไปเด้อไปให้มันไป
ปกติมิ้นทำอาหารเก่งปะพี่บอกกล้องหนึ่งสองสามมิ้นทำอาหารเก่งมาก
จริงอะ
จริงอะ
เอ้า
ก็ไม่เคยเห็นทำอะ
มิ้นเป็นคนทำอาหารทุกวัน ตื่นมาตอนหกโมงเช้าแล้วมิ้นก็ไปตักบาตรก่อน แล้วพอหาซื้อของสดกลับมาทำหมูปิ้งให้แม่กินที่บ้าน
เอาเป็นว่าฉันโง่แล้วกัน
ต้มยำทำแกงพระกระโดดกำแพงมิ้นก็ออกไปหาซื้อ
อันนั้นไม่ใช่ละมั้งอันนั้นไม่ใช่มิ้นละมั้ง
พี่รู้จัก
คนละคนละมั้ง
พี่รู้จักมิ้นตั้งแต่อายุมิ้นเท่าไหร่
ยังไม่ถึงขวบเลย อันนั้นไม่ใช่ละมั้ง
ทำอะไรอ่ะ
ทำไมม้ากลับมาเร็วอ่ะม้ากลับมาเร็วทำไม
ฉันก็กลับมาปกติอ่ะ
ทำไมเราหอบอะไรกลับมานักหนา
แล้วนี่เธอทำอะไรของเธอเนี่ย
ทำไก่ทอดหาดใหญ่ไง ทำคอนโดเดี๋ยวมันเลอะใครจะช่วยเก็บใครจะช่วยทำใครจะรู้สูตรใครจะหั่นไก่ใครจะเก็บล้างใครจะทำอาหารเสร็จเราเดินขึ้นห้องนอนได้เลย เราเดินเข้าบ้านเลยดีกว่า ให้หม่าม้าอยู่ห่างๆมาจะได้ไม่ต้องเห็นสิ่งที่เกิดขึ้น นี่นะคะตำแหลกแล้วมันประมาณนี้ใช่ไหมคุณพี่นี่ค่ะแล้วเราใส่อะไรอีกคะ
น้ำตาล
เอ้ยพี่รานี่บอกเลยว่าเป็นคนที่ทำอาหารเก่งมาก
อ่ะ ได้ทุกอย่างถ้าเป็นอาหารอีสาน
ยกเว้นไก่ทอดคือทำเก่งทุกอย่างยกเว้นไก่ทอด
ยกเว้นไก่ทอดหาดใหญ่
มามาทำอะไรมาหั่นหอมแดงมามา
แล้วน้ำตาไหลอะสิ
ใช่ไงเพราะเดี๋ยวหน้าไม่สวยอะไรให้มามาหั่นเอามาหั่นดีๆหั่นให้มันเร็วๆหน่อยจะได้รีบๆทำเสร็จโจรอกินข้าวแล้วเร็วๆเราเป็นแม่เขยเขาเรียกว่าอะไรวะ
ไม่เท่าอ่ะบ้านเรา
เท่าเหรอ
อ่ะแม่เท่าหั่นหอมแดงเร็วลูกเขยหิวแล้ว
นี่ก็เอามาหั่นเอง
โจ you hungry? Mom said if you're hungry, come and cook yourself.
I'm hungry.
Cook, then you cook. Are they doing a good job? ให้กี่ คะแนน
Jet, jet, bad.
<laughs> Call her แม่เท่า
Metal.
แม่เท่าหั่นเร็วๆ
Metal Handoro.
แหมบอกว่าจะทำเอง
จะทำเอง
บอกว่าจะทำเองตอนนี้มา เยอะเกิน
เสร็จแล้วเหรอ
อ่ามาคลุกแป้งมามาทำเอง
อ่ะโจ your turn.
My turn. Okay.
Do you know how to make it crisp?
Yeah, like lots of uh, flour and oil. Yeah. Corn flour?
Yeah.
Yeah.
ใส่เยอะเท่าไหร่พี่
ใส่ใส่เข้าไปอีกเลยเออให้มันคลุกๆตัวให้มัน
จริงเหรอ
อ่าพอกัน
Thank you พอก่อนเดี๋ยว คน คนคนให้มันเข้ากันไหม
Thank you. โห เอาละหก
Kunjo mix?
พี่ลาให้คุณโจ mix
Kunjo mix.
อ่า อ่า
Pilar can rate my my mixing technique.
อ่าให้มันคลุกคลุกตัวให้ได้ได้ได้
Sip.
ได้
เดี๋ยวซิปซิปเลยเออแล้วให้มินมาคลุกเลยเลยหกหมด
Sip.
Yo
พอดี
หกหมดพอดี
I will do it now. นี่เป็นแบบกุลสตรีไทยคลุกค่ะทุกคน
<laughs> ได้ไหม
Ah.
ได้หายเอง
No, this is how Thai lady would do it. แล้วทำอะไรต่อ แล้วเดี๋ยวก็ทำ
อันนี้เอามาทำอะไรวะ
โอ้มันจะมาคลุกกับไก่ไงไม่ลืม
อ้าวคลุกเลย
ไก่จะได้เผ็ดๆไง
กลัวไม่สุกว่ะ ไม่ทำไมไม่ผ่าแบะท้องมันออกผ่าให้
งั้นเราผ่าก็ได้มา
มาพี่ลาผ่าให้
พี่ลาผ่าเลย
เดี๋ยวนะ
เออ อ๋อ มันต้องแบบแบบนี้
แค่นี้นี่มันต้องแบะออกให้มัน
อ๋อ แล้วเราก็ต้องคลุกมาเดี๋ยวมันขอหั่นอีกอันได้ปะ
เดี๋ยวเวลาทอดมันก็ง่ายนี่นี่ จับสิ
พี่จับให้หน่อยดิ นิ้วจำเป็นปะ
จำเป็นสิ
นิ้วจำเป็นปะ
จำเป็นสิ เออ เออนะกลัวใหญ่ <laughs> เจอไม่กล้ามองเลยไม่เป็นไรประกันมี
ประกันมี
นิ้วหนึ่งได้หลายบาทอยู่ เห็นไหมข้างในมันไม่มีเครื่องเห็นไหมอ่าเดี๋ยวพี่ราจานี่ไปล้างให้ล้างเก็บมั่งเดี๋ยวหมาม่าด่า
ล้าง
เดี๋ยวหม่าม้าด่า
อุ้ยดูได้แล้วได้แล้วเนี่ยเนี่ยดูดู
อาจจะซิกเองเหรอ
ดูทำซิกเองซิกแปลว่าอะไร
ซิกเขา
เราจะซิกเข่านะคะทุกคน อย่างนี้เหรอ
เสียวข้าวเหนียวหล่นจัง
พี่จะเสี่ยวทำไม
อย่าให้มันออกจากขวดเลยกลัวข้าวไม่ได้กินข้าวเหนียว
ยี่สิบนาทีผ่านไปนะคะข้าวเหนียวก็เสร็จแล้วพี่ลาคะ
เออ
โอ้ดูสัดสวยมากค่ะทุกคน
ข้าวเหนียว
อือหือร้อนอ่ะเนี่ยข้าวเหนียวออกมาแล้วสวยงามสนั่นมากโอ้ร้อน
ยกยกยกลงมาแล้วมาตักข้างนอกมันขึ้นอยู่ตลอดเลย
โอ้ย พี่ไม่ปิดแก๊สก่อนนะปิดแก๊ส
อ่าแล้วจะทอดไก่ยังไง
เอาแล้วพี่จะหยิบอันนี้ออกไงอ่ะ
นี่ไง
ไงอะ
อ๋อ
เตรียมอยู่
นี่คือนวัตกรรมทิชชู่อีกเช่นกันเอาไป
อ่าเตรียมไว้อยู่ตลอดอ่า
มันกลัวน้ำมันกระเด็น
ไม่ต้องใส่ขนาดนั้นก็ได้ทำกับข้าวโอ้โหยังก็จะไปลบเลย
ลบเลย
นี่ค่ะข้าวเหนียวทุกคน
อืม
ผมจะหยิบขึ้นมาให้ดูนะแบบดูเลยค่ะ อืมข้าวเหนียวอร่อยมากพี่ลาข้าวเหนียวนุ่มมาก
โอ้แช่ตั้งแต่เมื่อเช้า จะกินข้าวเหนียวอิ่มก่อนไก่แล้ว <laughs> จะไม่ได้กินไก่
หน้ามันกว่าเดิมอีกเพราะอะไรรู้ป่ะไอ้ข้าวเหนียวตีหน้าด้วยร้อนด้วยเนี่ย
นั่นน่ะไม่ต้องจะทอดไก่ก่อนหรือทอดหอมแดงก่อนเอา
ทอดหอมแดงก่อนมันได้หอม
อ่าทอดหอมแดงก่อน ไว้
มันยังไม่ร้อนนะคุณพี่
เริ่มร้อนแล้วนะมันเริ่มร้อนแล้วอย่าให้มันร้อนมากร้อนมากลงไปแล้วมันไหม้
อ๋อมันอ๋อนี่คือเทคนิคคือต้องลงไปเวลาที่มันยังไม่ร้อนมาก
คน ใช่
แล้วก็คนถ้าเป็นมินดูมันก็จะบอกโอ๊ยน้ำมันมันไม่ร้อนทอดไปมันจะกรอบเหรอ
เดี๋ยวมันก็กรอบเดี๋ยวมันก็เริ่มกรอบไม่กรอบก็ซอยบ่ได้
ช่วยบ่ได้
ไม่กรอบก็คือช่วยไม่ได้ก็เรื่องแก
เออ เริ่มฟูแล้วเห็นไหม
เอ้ยจริงจริงจริงอุ้ยดูดิโอ้ยกินดีอ่ะ
ได้
ฉันนั่งทอดหอมอยู่ริมตลิ่งโอ้โหไม่กรอบเลย
ต้องให้มันกรอบไม่งั้นมัน จะกินกับไก่
แปลกใจฉันจริงหอมไม่กรอบ เหนื่อยแล้วอ่ะไม่มาคลุกไก่กันแล้วทุกคนค่ะย้ายกล้องมาทางนี้เลยค่ะ
ได้
ก็ขึ้นได้แล้วล่ะ
วันนี้นะเป็นคนที่ทำอาหารไม่เป็นแต่ว่าวิจารณ์เก่ง
หน่อยนึง
รู้เก่ง
ไม่ทำ
อันนี้นะคะเราจะใส่แป้งทอดกรอบลงไปในไก่ค่ะทุกคนหนึ่งสอง สาม
โอ้ <laughs> เยอะขนาดนั้นเลยเหรอแค่เอามาทาทาตัวมันนึกว่าใส่ เอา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 มือเอามือหุบออกมา
คือนึกว่าต้องเทหมดเลย
ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้งไอ้ที่เขาทำฉันนั้น
หอมเจียวก็เสร็จแล้วเนี่ย
เสร็จแล้วอ่ะใครบอกไม่สำเร็จนี่
อืม
มันกลัวโดนมือเว้ยโห
เออ เฮ้ยมันกรอบมันกรอบนี่ค่ะทุกคนเฮ้ย
กรอบเว้ย อ่ะ พี่กุ้งชิมดูดิ
มาป้อนหน่อยป้อนหน่อยป้อนป้อนเขากินหน่อย หุยอร่อยมาก
เห็นไหมทำไม่เป็นยังไงทำไม่
เห็นไหม
ใส่ลงสองตัวเลยป่ะพี่ดา
ใส่ทีละตัว
ทีละตัว
เอาดิ
<laughs> อย่าเล่นสองตัว
นี่ค่ะไก่กำลังจะลง
ค่อยๆนะเดี๋ยวมันกระเด็น
สระแล้วนะคะ
ไม่ต้องกลัวน้ำมันนะไม่ต้องกลัวไม่ต้องโยนนะ
มินกลัว
มาพี่ดาลง
ไม่เป็นไรมินลงเองมินลงเองพี่ลามันพี่ลาพี่ลาวันนี้แป๊บนึงดิมามามานี่มายืนบังให้เขาหน่อยมา
ค่อยๆนะ เขาหนูกลัวเขาโยนลง
อย่าโยนนะ
ไม่โยน
อย่าโยนเดี๋ยวมันจะกระเด็นมาใส่
ใช้ใช้ ใช้หย่อนนะใช้หย่อน
ไม่โยนไม่โยนไม่โยน
เออค่อยๆหย่อน
อย่าโยนนะใช้ใช้
อย่าโยนเดี๋ยวมันจะกระเด็นมาใส่
ใช้หย่อนนะ
ไม่โยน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 
เอาหน้าลงไปเออนั่นแหละนั่นแหละ
และ
ตอนนี้แม่คิดในหัวอย่างเดียวว่าน้ำมันกระเด็นขนาดนี้พื้นฉันจะเป็นยังไง
พื้นฉันจะเป็นยังไง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเวลาเช็ดเองเออนั่นแหละทีละข้างนะเออเห็นไหมโห
โอ้ยมันสุดยอดเลยทุกคน โอ้ย
นั่นน่ะ
Looks really good.
I know baby try this one is so good.
Yeah. Oh wow.
I know right?
สวยรอบนี้ดูเป็น professional มากกว่ารอบที่แล้วมาก
เห็นไหม
โอ้โห ดูดิ สวยมาก
โอ้ คนเชียร์เยอะขนาดไม่สวยได้ไง
ได้แล้วมั้ง
อ่าขึ้นเลยโอ้โหสวยสวยสวย
นี่คือไก่ทอดทั้งตัวหาดใหญ่จากหาดใหญ่ไปอุบลค่ะทุกคน
เอ้โหเก่งมากเลย
ไก่ตัวที่สอง
โอ้โห
ไก่เสร็จแล้วค่ะทุกคน What do you think? How it looks?
Look, looks amazing. It looks better than what you can see outside. Mint can cook.
Mint can cook.
หั่นดีๆ หั่นให้มันเร็วๆหน่อย
เดี๋ยวพี่ร้านนึ่งข้าวเหนียวให้
ใส่ลงสองตัวเลยป่ะพี่ลา
ใส่ทีละตัว
ทีละตัว
เนี่ยมีไก่ sticky rice ข้าวเหนียวลูกวู้
Oh, very good.
เห็นไหม
Yeah.
พี่ลา did it.
Kopong kapila.
Look at this. โอ้ยสวยมา
Amazing.
ก
Oh, so good.
กรอบดังกึบได้ยินเสียงไหมคะทุกคน นี่ค่ะ โอ้โห ดูนะคะอืม so good. Not yet done, baby.
Okay.
I still have cheese for you to put on top.
Oh,
พี่ลาคะจุดไฟ
okay.
โอ้โห
โอ้โห
โอ้ย
Hey.
เอาแบบ
I think like something plastic just to mix it a little bit.
It's okay. I use my hand.
<laughs> Okay.
พี่ลามิ้นขอทัพพีดีกว่าค่ะ โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
เกือบแล้วเมื่อกี้แล้วเดี๋ยวเราก็จะราดลงบนไก่ค่ะทุกคนดูนะคะ โอ้โห ดูค่ะทุกคน
Wow.
ว้าว It's so nice. โอ้โหนี่มันคือเมนูอิหยังวะค่ะทุกคน Are you ready
I'm ready.
for me to like cut it?
Yes. Yes, please.
โอ้โห ดูค่ะ
Wow.
โอ้โห ไม่ขาดเลยค่ะทุกคน อื้อหือ Go first.
Thank you. Thank you. What about, and what about the sticky rice?
Use your hand. Use your hand. Yeah, with the sticky rice.
Okay. Oh.
Mm. Is it good?
Mm.
Mm. อร่อยมาก So good.
Amazing.
เครื่องเทศที่พอกไว้คือดีมาก แล้วก็ไม่เผ็ดด้วย แต่ว่าหอมกลิ่นพริกมากเลย ราดชีสกับหอมเจียวลงไปนี่คือแบบหืมสุดมาก หืมหื ม Joe, is it good?
Oh, I really like it. Thank you.
Don't forget to drink with this Shizuoka green tea. Import one hundred percent from Shizuoka, the land of green tea.
Okay.
Once you open it and then you smell it, you're gonna smell the aroma of green tea and you drink it.
Oh,
Do you taste the first flush of the green tea in your mouth?
<clears throat> I do. It's very refreshing.
I know there's no sugar, so, so it's good for your health.
Yeah. Okay.
And when you drink with the fried chicken, it's like the best.
Yeah.
แนะนำให้ทุกคนไปลองเลยนะคะ ขวดนี้นะคะหาซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะทุกคน So how do you like today? How do you like my cooking? Well, Pila cooking, Mom directing.
It's really good. It's really fun. We should do it more often.
No,
No? Why not?
'cause my mom will hate you. นั่นแหละค่ะ กับครัวอิหยังวะ ขอไปกินข้าวต่อแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย มาม่ามากินไก่พี่ลามากินไก่กัน